เมืองกาญมาไปไปไปบ้านแฟนอะนะ
ไปเมืองกาญมาครับไปบ้านแฟนมา
นี่พอดี
แล้วไง
คุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยทะเลาะกันแล้วก็กลับบ้านกลับบ้านมาลพบุรีหนูแยกกันอยู่นานแล้วหนูมาปลูกบ้านไว้ที่นี่อีกหลังหนึ่ง แล้วตอนนี้ หนูก็รีบจะสวดมนต์เย็น พอดีหนูว่าลงทุนกับแฟนไว้ที่โน่นอ่ะหนูก็หมดไปสองแสนกว่าแบบเขาทำแล้วไม่เสร็จหนูก็เลยเอาเงินตัวเองอ่ะไปทำให้เสร็จ เพื่อกลัวเขาอายกลัวเขาอายเพื่อนบ้านว่าทำไม่
ใครหาย
กลัวเขา
อายครับ
กลัวเขาอายสร้างบ้านไม่เสร็จเขาว่ามี
กลัวเขาอายสร้างบ้านไม่เสร็จครับ
ทะเลาะกัน
หนูก็ไปต่อเติมเอาเงินตัวเองไปหมดไปเกือบสองแสนก็
แฟนเธอเหรอ
ใช่ ตอนนี้เขาเป็นคนที่หนูคุยด้วยไม่ค่อยได้ทะเลาะกันตลอดตอนนี้หนูกลับมาหนูก็มารีบมาสวดมนต์ รีบมากลับมากลับมาที่ลพบุรีรีบมาสวดมนต์
เอาปัญหาหนักๆเลยแฟนคือตอนนี้มีปัญหาอะไร
มีปัญหาอะไรครับ
เธอต้องการทำอะไร
คือหนูอยากรู้ว่าหนูตอนที่หนูมาสวดมนต์หนูก็มาขอพร ขอพรพระว่าพอหนูจุดธูปหนูก็บอกกับปู่นินการหนูมีปู่นินการอยู่องค์หนึ่งที่เมืองกาญ
เออแล้วว่าไงวะ
ปู่พญานาคนินการ
ปู่พญานาคครับเขาไปไปจุด
องค์ไหนชื่ออะไรพญานาค
พญานาคนินการ
นินจการ นินจการ
ปูนินการครับ
วัดถ้ำคีรีธรรม
นิลการเขามาบอกว่าอะไร
วัดถ้ำเพียงธรรม
ไม่ หนูก็ไปขอพรเขาว่า ปู่ช่วยให้หนูได้เงินคืนด้วยนะเพราะว่าหนูทะเลาะกันแบบ
อยากได้เงิน
เออเงินที่หนูช่วยเขาไปอ่ะหนูอยากได้คืนเพราะเขาบอกว่าเขาเหมือนเขาไปต่อไม่ได้ต้องขายอ่ะ หนูก็เลยบอกขอหนูขอเงินหนูคืนที่หนูช่วยไปสองพันเอสองแสนนะนะ เขาก็บอกกูไม่ให้ หนูบอกเออฉันให้แกไปนะฉันก็รู้แล้วว่าแกไม่ให้ฉันตอนนี้ปู่นินการอ่ะก็ลง มันเหมือน
ลงแฟนหรือลงเธอ
ลงหนูเนี่ยที่บ้านลพบุรีไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าหนูกลัวผี
ลง
หนูกลัวไม่ใช่เขา
แล้วเขาพูดว่าไง
เขาบอกมึงเชื่อไหมว่ากูเป็นปู่หนูก็บอกไม่เชื่อ หนูกลัวเป็นผีตอนนั้นที่หนูมามาบวชที่เนี่ยพยามารกำลังลงคนนั้นลงคนนี้หนูก็ไม่เชื่อ
กลัวมารมาได้ครับ
เอามาเลย ปู่ถ้าปู่จริงมาเลย
หนูกลัว
ปู่นิลการมาเลย
หนูกลัวเป็นผี
อ้าวปู่ถ้าจริงมาเลย ออกมาเลย
หนูก็กินน้ำมนต์หนูบอกว่า
มา ฮะ
หนูก็กินน้ำมนต์หนูบอกว่าถ้าถ้าเป็นผีก็ให้อ้วกออกมาว่าหนูเคยกลับไปบ้านแล้วกินน้ำมนต์แล้วมันอ้วก
อ่าเนี่ยปู่มาป่ามาเลยถ้าของแท้ให้มาเลยถ้า
หนูว่าไม่ใช่
ถ้าไม่มาแสดงว่าไม่แท้ บูเอ้ย
เงียบ
มามามา
เงียบ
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 แสดงว่าไม่แท้ละของปลอม อ่าปู่นิลการอยู่ที่ไหนถ้ารู้จักคนนี้มาเลย มาเลยถ้าเป็นของแท้ให้มาเลย ถ้า
แสดงว่าเป็นหนูก็เลยกลัวว่าเป็นผีเนี่ยเขาบอกมึงเชื่อไหมกูเป็นปู่
อ่าถ้าไม่มาแสดงว่าของปลอม ไม่แท้แล้ว
ใช่หนูก็ว่าแล้วล่ะ
อ่างั้นต่อไปไม่ต้องเชื่อแล้ว
หนูว่ากล่าวว่าเป็นพยาบาลแน่เลย
เป็นอะไรนะ
แม่เขากลัวว่าเป็นพยาบาลเขาบอกว่าน่าจะเป็นพยาบาลหรือเปล่า
พยาบาลคือไง
ผี
พยามารนะครับมารนะตัวมารนะครับ
อ๋อ คืองี้ณเวลานี้อะไรลงเธอเนี่ยไม่ไม่แท้แล้ว เธออย่าไปยุ่งกับมันเลย ถ้าแท้เนี่ยถ้าสั่งมาต้องมาเลย อ่ะให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
ไม่เห็นมีความรู้สึกอะไรเลย
<laughs> มีป่ะ
ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยครับ
ไม่มี
มันไปแล้วมันของปลอม
แต่มันร้อนที่คอนะ
ร้อนที่คอ
มันมันอยู่ในตัวเธอพอเรียกมันมามันไม่มาแสดงว่ามันจะต้องรีบไปแล้วถ้าไม่งั้นออกไปจากร่างนี้เลยอย่าไปยุ่งกับเขา จบจบไป ตั้งอกตั้งอกตั้งอก อ้าว พญานาคราชทั้งหลาย ถ้า
แสดงว่าเป็นผีใช่ไหมถูก
ผี ไม่ต้องแสดงหรอก
<laughs> แต่ไม่มีเต็มเลยนะ
ต่อไปไม่ยุ่งกับมันแล้ว
ยกยกยกพันถวายเนี่ย
ไม่ชอบอ่ะ
ต่อไปก็ไม่ต้องไปเชื่อมันแล้วเพราะมันมีนะหลอกว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมก็เยอะแยะ มันก็เก่งด้วยมันทายถูกหมดเลยแต่สักพักมันเปลี่ยนเป็นปีศาจ
แล้วแล้วแล้วพยายามพูดเป็นเสียงคนแก่หนูเชื่อไหมเป็นเอ่อ คนปู่นินการแล้วทำขึ้นมาอย่างนี้ด้วยนะ
เหมือนหมดทำได้หมดแหละ
มือหนูก็บังคับไม่ลง เออ
เขาบอกว่าทำเหมือนปู่นิลกาฬเลย
เออมันมันมันเสก
ขึ้นมาอย่างนี้ด้วย
มันเสกได้มันหลอกได้
หนูมันถามว่าหนูเชื่อไหมบอกไม่เชื่อเราไม่ต้องมายุ่ง
อ๋อถ้ามันถามมาเชื่อไหมแสดงว่ามันปลอมแล้ว เข้าใจป่ะถ้าของแท้ไม่ต้องบอกว่าเชื่อไม่เชื่อ
หนูก็กล่าวว่าผีแล้วมั้งเนี่ย
เออเออเอออย่าไปยุ่งกับมันเลยบอกว่าของปลอมหลวงพ่อบอกว่าไม่อย่าไปยุ่งตามนี้
หนูก็เลยเอาผ้าอุปคุตคล้องคอ แล้วก็สวดมนต์พ่ออุปคุต
หลวงพ่ออุปคุตมันก็ไม่ยุ่งแล้วไง เนี่ยบอกว่าเฮ้ยหลวงพ่ออุปคุตนะเว้ยมัน
หนูก็สวดสามจบเรียกพ่ออุปคุตมาแล้วหนูก็ไป
อ่ะสรุปง่ายๆมันปลอม
อ่า
จบ
จบ
ไปได้ เอาว่ามา